What the heck พี่ครับพี่ครับผมขอ Robux หน่อยได้ไหมครับ ไอ้หนูเองขอถูกคนแล้วแหละ แต่กูไม่ให้มึงหรอก อยากได้ก็ไปเติมเอาเลย ไปเติมเอาสิ ที่ไดบัคนาเว็บเติม Robux สุดคุ้มเริ่มต้นที่ rate 6 บางครั้งอาจจะถึง rate 10 มีทั้งระบบ ID Pass และแบบกลุ่ม เติมได้แล้ววันนี้ ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็สวัสดีคนที่เล่นShinobi Life 2 ทุกคนนะครับ ก็หลายคนก็น่าจะตื่นเช้ามาพบกับข่าวเศร้าพอสมควรเนาะ ตอนนี้นะฮะ map Shinobi Life 2 นะครับ โดน content delete เรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยทาง Roblox นั่นเองนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปข่าวสั้นๆนะฮะว่าทำไม map นี้ถึงโดนแบนนะครับ แล้วก็ผู้พัฒนาเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ว่าทำไม map ของเขาถึงโดนแบนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวว่ากันไปนะเอาผมอาจจะดูคลิปได้ไม่หมดแต่ว่าผมก็สรุปมาพอสมควรแล้วนะครับ ว่าทำไมเกมนี้ถึงโดนแบนเนาะแต่ก่อนจะเริ่มการฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วด้วยแล้วก็ซื้อเสื้อกูด้วยนะครับคือหลายคนก็รู้อยู่แล้วนะว่า Roblox เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเขาไม่สนับสนุนแบบแนวอนิเมะเลยนะ ต้องย้ำนะครับว่าไม่สนับสนุนเลยนะครับ แต่ทำได้ไหมทำได้ฮะแต่ไม่สนับสนุน แล้วก็จะไม่โปรโมทให้ด้วยนะครับสังเกตได้ว่าในคอนเทนต์ใน YouTube ของ Roblox เนี่ยจะไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับอนิเมะเลยเนาะสามารถจะไปโปรโมทพวก map Piggy บ้างแหละ map ที่เกี่ยวกับนู่นนี่นั่นบ้างแหละนะครับเพราะอะไรถึงไม่โปรโมทแบบอนิเมะฮะเพราะว่าลิขสิทธิ์มันแรงมากๆนะครับมันอาจจะโดนปิดไปได้นะเคสล่าสุดก็นี่แหละฮะ Shinobi Life 2 ครับทุกคน คือหลายคนก็น่าจะรู้ว่า Shinobi Life 2 มันดังมากๆนะ ดังโคตรโคตรเลยนะทุกคนนะ คือเปิดมาแม่งคนเล่น 2-3 แสนนะคิดดูนะอย่างกับบอทนะฮะ Adopt Me ยังสู้ไม่ได้เลยมั้ง ถามว่าทำไม Shinobi ถึงคนเล่นเยอะนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าฝั่งยุโรปหรือว่าฝั่งอเมริกันหรือว่าฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับการ์ตูนหรือว่าอนิเมะที่เขาชื่นชอบเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ 2 เรื่องก็คือดราก้อนบอลกับนารูโตะเนาะส่วนวันพีซเนี่ยเป็นรองเลยนะทุกคนนะวันพีซเนี่ยเขาไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ แต่บ้านเราเนี่ยเขาจะชอบกันหลากหลายเนาะบ้านเราจะฮิตวันพีซมากกว่าส่วนมากนะ ก็ไม่แปลกใจฮะว่าทำไมเกมนี้คนเล่นเยอะนะ ยิ่งคนที่เป็นแบบคนผิวสีหรือว่าคนดำเนี่ยเขาจะชอบแบบนารูโตะมาก ใครที่แบบไปหาดูคอนเทนต์แบบ Shinobi Life เนี่ยจะสังเกตได้ว่าจะมีแบบเราคนดำเขาชอบ cast เกมนี้กันเยอะเนาะผู้พัฒนานะฮะเขาแจ้งว่า map ของเขาเนี่ยนะครับโดน copyright นะครับหรือว่าโดนลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับของนารูโตะเนาะสาเหตุหลักๆเลยก็คือ map ของเขาไปคล้ายคลึงกับนารูโตะอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะอีกสาเหตุหนึ่งก็คือยูทูบเบอร์นะครับเราๆนี่แหละนะครับที่แบบ cast เกมนี้จนทำให้มันดังเปรี้ยงป้างไป จนไปเข้าตาทางฝั่งลิขสิทธิ์ของนารูโตะเนาะจริงๆนารูโตะเนี่ยมันเป็นของค่ายอะไรวะผมไม่ทราบเหมือนกันน่าจะไม่ใช่ตัว A Animation นะทุกคนน่าจะเป็นลิขสิทธิ์ของอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนเกมหายไปแบบนี้นะครับหลายคนกังวลเรื่องเฮ้ยพี่แล้ว Data จะหายปะพวกข้อมูลเกมที่ผมเคยเล่นไว้ผมมีสัตว์หางทุกตัวเลยนะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับทางผู้พัฒนานะครับที่ทำข่าวหรือว่าทำคลิปแจ้งเนี่ยเขาบอกไว้แล้วนะครับว่า Data ยังคงอยู่นะเขายังเก็บรักษา Data ล่าสุดไว้นะอาจจะล่าสุดหรือว่าถัดออกมาหรือว่าถัดออกมานิดนึงนะฮะเขายังเก็บรักษาไว้ให้เอาเป็นว่าเรื่อง Data นะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะหายนะเขาเก็บรักษาไว้ให้แน่นอนนะครับไอ้จริงเคสแบบนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วนะกับเกมอย่าง Blox Fruits นะทุกคนใครเคยเล่น Blox Fruits บ้าง คือตอน Blox Fruits ผมขอย้อนเล่าแล้วกันเนาะคลิปนี้เป็นการแบบนั่งฟังชิวๆแล้วกันนะครับคือ Blox Fruits เนี่ยนะครับมันเคยแบบเกือบจะโดนลิขสิทธิ์แล้วเพราะว่าในบรรดาแบบวันพีซในตอนนั้นนะย้อนไปในปี 2019 นะครับ map มันดังที่สุดถือได้ว่านะครับ map มันเนี่ยนะครับก็ฮิตที่สุดในบรรดาแบบวันพีซในตอนนั้นเนาะและก็มียูทูบเบอร์เอาไป cast แบบนี้เยอะมากนะครับก็เลยเป็นตกเป็นเป้าสายตานะครับสอว่าจะโดนลิขสิทธิ์จากทางโตเอแอนิเมชันนะฮะแต่ดีนะฮะ Blox Fruits เนี่ยเขาไหวตัวทันเนาะตอนนั้นเขาชื่ออะไรนะชื่อเก่าของเขาคืออะไรวะโรบอก Blox Piece ใช่ไหมตอนนั้นชื่อ Blox Piece ฮะตอนนั้น map ชื่อ Blox Piece นะทุกคนนะแล้วก็เนื้อหาด้านในเกมเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อผลปีศาจ นะครับ skill ต่างๆเนี่ยนะครับหรือว่าชื่อเกาะต่างๆเนี่ยจะอ้างอิงจากอนิเมะวันพีซทั้งหมดเลยนะแต่แน่นอนว่าเขาไหวตัวทันนะครับโดยการเปลี่ยนชื่อเกาะนะครับเปลี่ยนชื่อผลปีศาจเปลี่ยนชื่อดาบนะฮะอะไรพวกนี้ต่างๆนานาอย่างเช่นโยรุนะครับดาบโยรุนะครับโยรุก็เอามาจากวันพีซใช่ไหม ชื่อดาบโยรุแต่ก็เปลี่ยนเป็นชื่อว่า Dark Blade นั่นเองแบบนี้ก็ไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วนะทุกคนอันนี้เอาไปเป็นความรู้นะเผื่อใครที่แบบจะเอาไปทำ map นะครับหรือผลปีศาจอะไรพวกนี้ก็เปลี่ยนชื่อได้นะครับนะหรือพวกแบบท่า skill อะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นเห็นไหมที่มัน awake ขึ้นมานะครับไอ้ Blox Fruits เนี่ยพยายามจะ awake ผลให้ไม่ใกล้เคียงกับ skill ในอนิเมะมากที่สุดนะครับอย่างผลแสงที่มีธนูอะไรพวกนี้นะฮะจะให้ไม่ใกล้เคียงเพราะว่ากันลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ พวกผลปีศาจก็เปลี่ยนชื่อนะครับทำผลปีศาจเป็นสี่เหลี่ยมอะไรพวกนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปหลังๆก็จะมีดาบที่ไม่ได้อยู่หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับวันพีซนะครับเพื่อจะให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์นั่นเอง แต่กลับกันกับ Shinobi Life 2 นะฮะสังเกตได้ว่าชุดเมืองนะฮะ หรือว่าจะเป็น skill นะครับอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนกันเป๊ะนะฮะลอกกันมาชัดๆเลยชื่อก็ชื่อนารูโตะอะไรก็เอามาหมดเลยนะฮะก็ไม่แปลกใจครับผมที่โดนลิขสิทธิ์ไปนะครับนะเอาจริงผมก็เคยคิดนะครับว่าแบบนี้เนี่ย <laughs> ผมว่าไม่นานน่าจะโดนลิขสิทธิ์ <laughs> และก็โดนจริงๆด้วยตื่นเช้ามามีน้องทักกันมาเยอะเลยครับว่าเฮ้ยพี่ map Shinobi Life 2 ไปแล้วนะฮะลาก่อน RIP motherfucker นะแล้วก็เขาบอกว่าอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเกมจะกลับมาแน่นอนนะครับแต่ว่าเขาจะไปเคลียร์พวกนั่นแหละนะครับที่ผมบอกไปว่าเปลี่ยนชื่อ skill เปลี่ยนอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจะให้มันไม่เหมือนกันในนารูโตะแท้ๆนะครับ หลังจริงๆเขาก็พยายามจะให้ไม่โดนลิขสิทธิ์อยู่พอสมควรนะในการแบบเอาของแปลกๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นStar Platinum อะไรของมันอ่ะ <laughs> แต่ก็ไม่พ้นนะครับเพราะว่าจริงๆนารูโตะก็ลิขสิทธิ์แรงพอสมควรเนาะก็ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เขาบอกว่ากลุ่มเหมือนจะโดนบินไปด้วยป่ะเนี่ยนะครับ แต่ว่าผมมีกลุ่ม2อันไงอันนี้กลุ่มเรียวเกมนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่านี่คือชมหน้านะครับผู้พัฒนาเกมนี้นะครับซึ่งเป็นผู้พัฒนาเดียวกับ Plus Ultra แล้วก็โลพีทนะฮะเกมสมัยโบราณ ก็ยังไงใครที่แบบว่าเล่น Shinobi Life อยู่เป็นประจำก็รอหน่อยละกันนะส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างเลิกเล่นไปนานแล้วนะครับถามว่าทำไมผมถึงเลิกเล่นนะฮะ เนื่องจากว่าสเกลพลังมันเริ่มเวอร์ขึ้นนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างมันแบบจำเจนะ skill ก็เดิมๆอะไรแบบเนี้ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าเล่นอยู่ไหมก็แวบๆไปบ้างนะครับนะอัปเดตล่าสุดผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย <laughs> เกมปิดไปแล้วดู game pass ที่ผมซื้อไปดินะซื้อเกือบทุกอันนะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้จะกระจ่างกันนะว่าเกมโดนปิดเพราะอะไรแล้วก็จะกลับมาตอนไหนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากเจอกันในคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้นั่งคุยชิวๆมากๆเลยนะฮะไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเสียงที่อัดเสริมนะทุกคนยังไงก็ขอบอกอะไรอีกนิดนึงแล้วกันนะครับหลายคนน่าอยากรู้ว่าเฮ้ยพี่และ map ที่ดังอยู่ตอนนี้ไงอย่างแกนพีชแล้วพี่มันจะโดนปิดไหมนะครับผมบอกเลยว่าแกนพีชก็ถามว่าอยู่ในเข้าข่ายไหมก็อยู่นะตอนนี้เพราะว่าชื่อหลายๆอย่างมันเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีบางชื่อหรือว่าบางบอสบางตัวที่ชื่อไม่เหมือนนะอย่างเช่นมอร์แกนก็เปลี่ยนเป็นโลแกนอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็รอติดตามกันไปฮะว่า map ต่อไป map ไหนจะบินนะครับ แต่สำหรับ Shinobi Life 2 นะฮะกลับมาครั้งหน้าน่าจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะทุกคนพวก skill อะไรต่างๆนานาน่าจะถูกเปลี่ยนไปเยอะนะโลโก้ตาตระกูลอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะโดนเปลี่ยนด้วยว่ะทุกคนยังไงรอติดตามกันแล้วกันเนาะไปละไปของจริงละบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป